งตลาดหุ้น มีหุ้นต่ออีกไหมฮะจากช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะ
โอ้ บ่ายตอนบ่ายนี่ก็ยุโรปดีนะ
ยุโรปดีนะฮะ
ยุโรปดี สัญญาณดูดีหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ก็คงจะว่ากันไปตามตลาดแหละนะฮะเงินบาทก็ยังคง แข็งแรงนะครับก็คงพรุ่งนี้เปิดมาก็คงจะเขียวต่อนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเช้าให้หุ้นซินเน็กไปแข็งแรงดีครับยังดูดีอยู่เลยนะครับดูดีอยู่เลยหุ้นดีพื้นฐานดี
ซินเน็ก ค่ะ ค่ะ
PE ต่ำปันผลดีนะครับ
ค่ะค่ะ
ให้ตัวหนึ่งตัวนี้ ดูไปดูมาค้นไปค้นมาเอ๊ะมีหุ้นยังมีหุ้นแบบนี้เหลือด้วยครับ
อืม
เป็นหุ้นที่ PE ต่ำเหมือนกัน แล้วก็ เป็นหุ้นที่กำไรค่อนข้างดีครับ
กำไรดีด้วย
ผลประกอบการที่เขาประกาศออกมาเนี่ย กำไรดีทีเดียวล่ะ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เข้าไปดูในงบการเงิน ต่ำ book ด้วยคุณม่อนต่ำกว่า book value ด้วย ผมคิดว่าหุ้นตัวนี้นักลงทุนน่าเก็บ
ค่ะ
ตั้งแต่ใครจะเล่นสั้นเล่นอะไรก็สุดแท้แต่นะครับแต่ผลประกอบการดี PE ดีนะครับ ตัวนี้คือตัว เป็นตัวซีฟู้ดนะครับเอเชียนครับ เอเชียนกุ้งแช่แข็งนี่นะครับ นะฮะ
ค่ะเอเชียนนะคะ
กำไรค่อนข้างดีครับนะครับแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยนะครับ ดูแล้วเนี่ย มีอานิสงส์จากเรื่องของยุโรปที่เขาส่งออกไปยุโรปแล้วก็ ส่งออกไปที่อเมริกาที่อเมริกาปรับเป็น tier 2นะฮะปรับเป็น
ค่ะ
tier 2เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่ นักลงทุนเนี่ยน่ามีไว้ในพอร์ต นะครับตัวเอเชียนผมให้แนวต้านไว้ book value ก็สูงนะเป็นว่า book value ของเอเชียนเนี่ยอยู่ สูงทีเดียวนะ ครับ แล้วก็ อยากให้เราลอง trading ดูก็ได้ให้แนวต้านไว้ 4.40 นะครับ 4.40 book value
แนวต้าน 4.40 นะคะ
5.70 บาท นะครับ 4.40 เป็นแนวต้านที่1นะครับเอเชียนส่วนแนววิ่งไปวิ่งใหญ่แล้วเนี่ยส่วนแนวในการ cut นะครับเนื่องจากว่า bid เขาน้อย
ค่ะ
ดูที่ 4.08 นะฮะ
ค่ะ
4.08 นะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ แม้ว่า bid offer จะน้อยแต่เป็นหุ้นที่ผลประกอบการในครึ่งปีหลังเนี่ยนักวิเคราะห์บอกว่าเติบโตค่อนข้างแข็งแรงครับตัวเอเชียนนะครับฝากไว้นะครับ
ค่ะ
440 เป็นแนวต้านแล้วก็ 408 เป็นแนว cut ครับผมวันนี้ฝากตัวเอเชียนตัวเล็กๆหนึ่งตัวครับคุณม่อนครับ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะนั่นก็เป็นข้อมูลของพี่เด็กแนวนะ